ก่อนทำการสักยันต์อักขระหนุนดวงชะตาอาจารย์จะให้ลูกศิษย์สวดเปิดดวงโชคลาภการเงินก่อน ในการเลือกยันต์อาจารย์จะเป็นคนให้ลูกศิษย์เลือกเองนะคะ เพราะว่ายันต์เนี่ยติดตัวเราไปตลอดชีวิต อาจารย์ดาสามารถสักได้ทุกยันต์เลย แต่การสักยันต์ของอาจารย์จะสักตรงตามตำราอักขระต่างๆ สักตามตำราทั้งนั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าเสริมดวงแล้วก็หนุนดวงชะตาให้กับลูกศิษย์ลูกหาได้แน่นอน ยันนี้จะเป็นยัน7แถวสาริกาคู่เกี่ยวทรัพย์ เกี่ยวเงินเกี่ยวทอง สาริกาเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการพูดการเจรจาการค้าการขาย แล้วก็เรื่องของเสน่ห์เมตตา ตัวแถวที่มีลักษณะ7แถวเนี่ยหรือ5แถวเนี่ยจะเป็นการคุ้มครองแคล้วคลาดหนุนดวง ต้องบอกเลยว่ายันเนี้ยพุทธคุณครบจริงๆ เมื่อสักเสร็จแล้วอาจารย์จะทำพิธีการปลุกยันอักขระนั้นๆให้ทำงานค่ะ คนที่สักยันเนี่ยจะได้พุทธคุณจากอักขระต่างๆ เพื่อหนุนนำเสริมชะตาชีวิต